สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจพี่ Ladda ค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการไปสมัครงานนะคะ วันนี้ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์สมัครงานใหม่ค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะ มีคนเอะใจว่าทำไมพี่ Ladda ต้องไปสมัครงานทำไมพี่ Ladda ต้องหางานใหม่นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ พี่ Ladda จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรพี่ Ladda ถึงได้ไปมองหางานพิเศษทำค่ะ ค่อยว่าค่อยจะได้เป็นมาดามนะคะ ก็ต้องทำงานอยู่บ้านก็ต้องเลี้ยงดู คุณผู้ชายเขาเลี้ยงดูเรา เราเลี้ยงดูเขานะคะ ก็เรียกเราเช้าจะหลดเย็นนะคะ การที่จะไปทำงานข้างนอกบ้านนี้ไม่รู้จะรอดไม่รอดถึงไหนนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาก็เรียกใช้ตลอด เขาก็ไม่ทำอะไรเลย เราจะต้องดูแลเขาตลอดนะคะเพื่อนๆ เผื่อคิดว่าวันหนึ่งเมามาหกล้มอีก ส่วนพี่ Ladda ก็ทำงาน ลูกสาวกับหมาก็ไปทำงาน เขาก็อยู่บ้านคนเดียวอย่างนี้ก็น่าเป็นห่วง พี่ Ladda ถึงได้ไปหางานทำที่ทำเฉพาะตอนเช้านะคะ ไม่ทำตลอดวัน ถ้าเราจะทำงานเก่าที่พี่ Ladda เคยทำนั่นนะคะ เขาก็รับสมัครค่ะ แต่ว่ารับสมัครเป็นงาน full time ทำตั้งแต่ 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ แล้วก็การที่จะ holiday หยุด อันนี้มันก็ลำบาก เพราะว่าเมื่อเราหันหน้ากลับไปทำงาน เราต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้เจ้านายเรานะคะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วหยุดหยุดแล้วทำ เมื่อเรามีหน้าที่การงานเราต้องทำให้เต็มที่ ฉะนั้นพี่ Ladda ต้องไปหางานทำที่มันไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่ต้องกินทุกวัน แล้วก็จะใช้แต่เงินเกษียณของคุณผู้ชายคนแก่มันไม่เพียงพอค่ะสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะคะ แล้วอากาศก็หนาวๆอย่างนี้นะมะเขือของพี่ Ladda ก็ตายหมดแล้ว ผักหมี่สี่ใบก็ปลูกไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ถ้าบ้านเราอย่างนี้นะปลูกอะไรก็ได้กินก็ไม่ได้อดตายนะคะ อยู่มาวันหนึ่งไม่มีอาหารกินก็ไปหาตักแมงละงำตามแม่น้ำลำคลอง เก็บผักใบผักหญ้ามากินกับน้ำพริกปลาแดกปลาร้าปลาทูได้นะคะ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ เล่าให้ฟังสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าชีวิตมาดามนี่ต้องทำยังไง เมื่อประสบปัญหาอย่างนี้นะคะ ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาไม่มีเงินใช้เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะคะ พี่ Ladda ได้แต่หวังว่านะคะ ไปสมัครงานวันนี้ เขาจะให้งานพี่ Ladda ค่ะ อนาคตจะเป็นยังไง จะได้งานไหม จะรอดไหม คุณผู้ชายก็สั่งเครื่องดื่มก็สั่งไปนะคะ เดินสเปะสปะในบ้านนะคะ ถ้าเขาไม่รักตัวเองไม่ห่วงตัวเอง พี่ Ladda ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ มันเป็นเรื่องที่ว่าห้ามกันไม่ได้ เพราะเราก็โตๆกันแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นในด้านสมองก็จะป่วยในทางที่ต้องการดูแลในสถานการณ์อย่างนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ พี่ Ladda กับลูกสาวก็จะต้องดูแลเขาทำงานนี้ไปบ้าง ถ้าเราจะทำงานความสวยความงามอย่างเดียวตอนนี้นะคะ คือเงียบเหงามากเลยค่ะ แล้วคนที่โทรมานะคะ พี่ Ladda ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะจา ไม่อยากจะเม้ามอยอะไรมากมายนะคะ ถามแต่บอกว่าอันหลังจากนวดมีความสุขมีอะไรไหม โอ้ย ว่าร้านความสวยความงามข่อยเป็นช่องสันติสาธุก็อย่าให้พี่ Ladda ได้จ่มคักหลายเถาะพี่ Ladda ก็มีแต่ลูกค้าโทรมาถามเรื่องเพ้อเว่อผ้าว่านะคะ ลูกค้าผู้หญิงก็ตอนนี้ก็ห่างๆหน่อยค่ะ ทีนี้พี่ Ladda ก็จะต้องสู้ต่อไปนะคะว่า งานประจำหรืองานบริษัทของเราจะไปรอดไหม ปีหน้าจะมีลูกค้ามาไหม จะสมัครงานพาร์ทไทม์ที่จะไปค้ำจุนครอบครัวแล้วก็ค้ำจุนงานของพี่ Ladda ได้ไหม เพราะว่าพี่ Ladda ชอบงานความสวยความงามเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าก็ห่างหายไปอีกนิดหน่อย ทีนี้เราก็จะต้องหาอะไรอย่างอื่นมาทดแทนค่ะ วันนี้พี่ Ladda มาแบ่งปันแค่นี้นะคะ ถ้าทำให้เพื่อนๆเบื่อ พี่ Ladda ก็ขอโทษขออภัยค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต่อสู้อย่างพี่ Ladda ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงและสู้ต่อไปให้ถึงที่สุดค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ